โพสต์ขายสินค้าใน Marketplace แล้วช่วงนี้เงียบใช่ไหม แก้ยังไงดี ถ้าเกิดเราโพสต์ขายสินค้าลงไปหลาย ๆ ชิ้นแล้วเนี่ย จะมีวิธีแก้ยังไงทำไมเงียบจัง ไม่มีใครทักเลยใช่ไหมคะ อ่ะโอเค แก้แบบนี้นะ ข้อแรกเลยเราไปดูกันตรงที่ว่า Marketplace เนี่ยรู้ไหมว่ามันมีการโพสต์สินค้าได้ แล้วก็สินค้าของคุณสามารถหมดอายุได้เหมือนกัน การที่สินค้าหมดอายุเนี่ยจะทำให้สินค้าของคุณถูกปิดการมองเห็นไป ฉะนั้นมันก็จะทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีใครทักมาเลยนะ แต่คุณต้องทำแบบนี้ค่ะ คุณต้องแก้โดยการที่ต่ออายุใน Marketplace ต่ออายุสินค้าของคุณ เพราะสินค้าเนี่ยสามารถเหมือนกับแบบว่าเหมือนเรา rerun อะถ้าเกิดคุณกดต่ออายุปุ๊บเนี่ยสินค้าก็จะเปิดประกาศให้คุณได้มองเห็นเหมือนกัน อย่างเช่น ขายดีก็มีการหมดอายุเหมือนกันนะคะ Marketplace ก็มีการหมดอายุเหมือนกัน ฉะนั้นหมั่นเช็คแล้วก็หมั่นต่ออายุสินค้าของคุณเรื่อยๆนะจ๊ะ ถ้าเกิดคุณกดต่ออายุสินค้าของคุณแล้วเนี่ย ข้อแรกเลยจะทำให้คนเห็นประกาศสินค้าของคุณ เพิ่มขึ้น แล้วก็จะไปเด้งที่ลูกค้าเลย ฉะนั้นเวลากดต่อประกาศทำอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันเลยค่ะ
เข้าไปที่หน้า Facebook ของคุณเองก่อน และจากนั้นเลือกคำว่า Marketplace Facebook ตรงนั้นเห็นไหม ที่เขียนว่า Marketplace สีฟ้า เวลาเข้ามาแล้วปุ่มด้านบนขวามือจะมีรูปคนนั่นก็คือตัวคุณ หลังจากนั้นจะมาที่รายการสินค้าของคุณ นั่นก็คือรายการสินค้าที่คุณประกาศลงขายไว้ทั้งหมดเลย จากนั้นก็จะเข้ามาดูเห็นไหมว่าจะมีรายการสินค้าเยอะแยะมากมายที่เราลงไป มันมีการหมดอายุก็จะทำให้คุณเงียบเนาะไม่มีใครทัก ฉะนั้นวิธีการต่ออายุก็คือกดปุ่มขวาบนที่เป็นไข่ปลา3จุด และเลือกคำว่าลบรายการสินค้าแล้วก็ประกาศอีกครั้งหรือว่าต่ออายุกดไปทั้ง2ปุ่มเลยนะ แค่นี้เองมันก็จะเป็นการที่ทำให้ประกาศของเราไปเด้งต่อ Facebook ของคนอื่นๆ ก็เป็นโอกาสที่คุณจะมีคนเข้ามาทักมากขึ้น จะเห็นไหมเนี่ยสินค้าหมดอายุเยอะแยะเลย กดต่ออายุด้วยนะคะ
แบบนี้ง่ายๆก็เอาไปทำกันหมั่นเช็คหมั่นต่ออายุหมั่นต่อเข้าไปดูด้วยนะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่แก้ไขได้ดีมากๆเลย ทำเพียงแค่นี้เอง ก็จะ
เพราะว่าวิธีนี้ได้ผลจริงๆ ทุกครั้งที่คุณต่ออายุสินค้า ลูกค้าก็จะเห็นสินค้าของคุณมากขึ้น คนจะทักเข้ามาเยอะๆๆๆในช่วงนั้นๆแหละ และช่วงไหนที่รู้สึกว่าเงียบจังเลยนั่นแหละ เพราะว่าสินค้าของคุณหมดอายุการประกาศนั่นเอง ไขข้อข้องใจและเอาไปทำกันดูนะ ใครที่สนใจขายของออนไลน์แบบขายสินค้าไม่สต็อกเป็น dropship เป็นการ pre-order การขายของออนไลน์ก็สามารถ add กันเข้ามาได้นะ มีกลุ่มสอนแล้วก็สามารถปรึกษาได้สอนให้หมดเลยว่าต้องทำอย่างไรบ้าง โดยรายได้เนี่ยการันตีเลยนะคะ หลักพันถึงหลักหมื่นหลักแสนเลยเพราะโค้ช chicha ทำมาแล้วนะ สิ่งที่สำคัญเลยคุณต้องเปิดใจก่อนแล้วก็มาเรียนรู้กับเราไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ แค่นี้ก็เอาไปทำกันดูแล้วเจอกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ